เป็นเหรียญสิทธิโชคนะครับหลวงพ่อ รัตนะครับวัดหนองกระบอกปี 17นะครับเป็นพระชัยเศรษฐานะครับวัดศรีเมืองปี 11นะครับอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อมุ้ยรุ่น2นะครับวัดป่าละกำเหนือนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่เคนนะครับวัดเขาอิโต้นะครับอุดกิ่งเป็นพระกิ่งหลังปิดตานะครับเจ้าคุณเสงี่ยมวัดสุทัศน์ปี 06นะครับเป็นพระชัยพระพุทธประดิษฐ์ปี 15นะครับเป็นหลวงปู่ดุลนะครับเป็นพระพิมพ์ใบโพเนื้อดินนะครับพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อลีวัดอโศการามปี 2500นะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยสัตหีบนะครับผมวันนี้ก็มายกตัวอย่างพระเครื่อง 20 รายการนะครับเป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยเนาะพอดีผมไม่ว่างเลยนะครับก็วันนี้มีว่างๆหน่อยฝนตกหนักมากวันนี้ก็เลยมายกตัวอย่างพระเครื่อง 20 รายการนะครับมาทำ EP ให้พวกพี่ๆดูนะครับว่าพระเครื่องที่เราเล่นหากันที่ซื้อมาขายไปเนี่ยผมจะบอกในราคากลางนะครับราคาที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับมีแบบนี้ขายได้ประมาณนี้เลยผมจะไม่ได้บอกว่าแพงไปหรือสูงหรือต่ำไปนะครับก็จะบอกเป็นราคากลางราคาปัจจุบันอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะรายการที่1นะครับเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นบุญวาสนานะครับออกวัดไร่แตงทองปี 38นะครับแบบนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 700-800 บวกลบนะครับผมราคาพวกนี้จะเป็นราคากลางณปัจจุบันณปีนี้นะครับผมแต่อนาคตอาจจะแพงไปหรืออาจจะแพงมากกว่านี้หรืออาจจะถูกมากกว่านี้ก็ต้องดูตามเศรษฐกิจดูตามความนิยมของวงการว่า พระแต่ละรุ่นที่ผมนำเสนอไปเนี่ยว่ามันจะแพงมากกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็ต้องติดตามไปนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่5นะครับออกวัดโพทองนะครับเป็นหลวงพ่อวรานะครับพญาครุฑเนื้อทองคำนะครับอย่างนี้ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณสักประมาณณปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 80,000 บวกลบนะครับเมื่อก่อนขายได้ประมาณสักแสน 130,000 140,000 150,000แต่ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 80,000 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอวัดหนองนางน้ำหนองแขมนะครับนครสวรรค์ปี 03นะครับอย่างนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,000 บาทบวกลบนะครับราคาก็ เมื่อก่อนก็อยู่ประมาณสัก 2,000 ปัจจุบันอยู่ประมาณสักพันบวกลบแล้วกันราคาซื้อง่ายขายคล่องนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับเป็นเหรียญสิทธิโชคนะครับหลวงพ่อ รัตนะครับวัดหนองกระบอกปี 17นะครับหรือเป็นเหรียญนพเก้านะมะขามคู่ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก500บวกลบนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับเป็นพระชัยเศรษฐานะครับวัดศรีเมืองปี 11นะครับอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก700ประมาณ700บวกลบแล้วกันนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่6นะครับเป็นขุนแผนเนื้อชมพูหลวงพ่อสาครวัดหนองกับตะกรุดเงินคู่นะครับอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยองค์ละ 6-7 พันนะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 2,000 บวกลบนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่7นะครับเป็นเหรียญพระมหาชนกนะครับพร้อมหนังสือร9เนื้อเงินเหรียญเล็กนะครับอย่างเงี้ยพร้อมหนังสือสมัยก่อนขายได้อยู่ประมาณ 5-6 พันนะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 2,000 บวกลบนะครับราคาลงมาเยอะมากนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่8นะครับเป็นเหรียญ ในหลวงร9นะครับเนื้อเงินรุ่นคุ้ม9นะครับอันนี้จัดสร้างปี 2522 นะครับอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยแพงมากเนื้อเงินเป็นหมื่นเลยนะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 บวกลบนะครับผมต่อไปเป็นรายการที่9นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่หมุนนะครับวัดป่าหนองล่มปี 42นะครับอันนี้เป็นเนื้อขาวนะครับราคาเล่นหาอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 เมื่อก่อนนี้แพงมากนะหลวงปู่หมุนตอนนี้ราคาหลวงปู่หมุนลงเยอะมากนะครับต่อไปเป็นรายการที่10นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อมุ้ยรุ่น2นะครับวัดป่าละกำเหนือนะครับอันนี้พร้อมกล่องเดิมๆราคาอยู่ประมาณสัก 1,000 ถึง 1,500 บวกลบประมาณนี้แล้วกันนะครับซื้อง่ายขายคล่องเนาะต่อไปเป็นรายการที่11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่เคนนะครับวัดเขาอิโต้นะครับอุดกิ่งราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,500 ถ้าสวยๆก็ดันได้ถึง 2,000 อันนี้ก็แล้วแต่สายแต่ถ้าตีราคากลางๆก็อยู่ประมาณสัก 1,500 บวกลบนะครับต่อไปเป็นรายการที่12นะครับเป็นพระกิ่งหลังปิดตานะครับเจ้าคุณเสงี่ยมวัดสุทัศน์ปี06นะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับอย่างนี้ราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 2,000 บวกลบนะครับพระกิ่งแบบนี้นะเมื่อก่อนแพงนะทุกวันนี้ราคาพระลงเยอะมากนะครับประมาณสัก 90% เนี่ยในทุกๆหลวงพ่อราคาลงเยอะมากนะครับต่อไปเป็นรายการที่13นะครับเป็นพระชัยพระพุทธประดิษฐ์ปี15นะครับเป็นหลวงปู่ดุลนะครับ อันนี้พร้อมกล่องเดิมๆราคาก็อยู่ประมาณสัก 2,500 ถึง 3,000 บวกลบแล้วกันเอากลางๆสัก 2,500 แล้วกันนะครับพี่ต่อไปเป็นรายการที่14นะครับเป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับออกวัดใหม่บางขุนพรหมปี17นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,200 ถึง 1,500 บวกลบแล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15นะครับเป็นเหรียญหล่อครับไข่เนื้อสำริดหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่น2นะครับปี39เมื่อก่อนนี่แพงนะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 1,800 ถึง 2,000 บวกลบแล้วกันถ้าอยู่กับสายตรงเบ่งได้ลูกค้าก็อาจจะอยู่ 2,500 ถึง 3,000 แต่เอาราคากลางๆอยู่ประมาณสัก 1,800 บวกลบซื้อง่ายขายคล่องในราคาพ่อค้าพระเครื่องแบ่งปันกันอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นรายการที่16นะครับเป็นพระพิมพ์ใบโพเนื้อดินนะครับพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อลีวัดอโศกรามปี 2500 นะครับสวยๆเดิมๆประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสัก 2,500 ถึง 3,000 แล้วกันนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเพชรน้ำเอกปี36เนื้อทองแดงรมดำนะครับอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสัก1,000บวกลบถ้าเนื้อเงินก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18นะครับเป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นเหรียญใหญ่เนื้อทองแดงนะครับราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,300 ถึง 1,500 บวกลบผมเมื่อก่อนแพงนะเปิดโลกเกือบ 4,000 นะปัจจุบันลงมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงปู่หลิวนะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะครับเป็น เหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะครับรุ่นแรกวัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อพรออกปี55นะครับอันนี้พร้อมกล่องเดิมราคาเล่นหาอยู่ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 บวกลบประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20นะครับเป็นเหรียญกลมหลวงปู่ทิมนะครับออกวัดเนินกระปอกอันนี้เนื้อทองแดงหลังยัน5นะเมื่อก่อนเหรียญนี้ต้องมีถึง5 ถึง 6,000นะปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 1,300 ถึง 1,500 บวกลบเวทนี้ราคาแบ่งปันอาจจะขายได้ถึง 2,000 ก็แล้วแต่มุมใครนะครับแต่ถ้าราคากลางเนี่ยผมตีอยู่ประมาณสัก 1,300 ถึง 1,500 เป็นราคาที่ซื้อง่ายขายคล่องแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้มายกตัวอย่าง20รายการใน EP ที่18นะครับผมก็จะทำ EP ออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็ อันไหนที่ผมซื้อมาเป็นชิ้นๆเนี่ยผมก็จะมาถ่ายนะครับแล้วก็จะเอามาทำรูปแต่งเป็นวิดีโอให้พวกพี่ๆดูว่าพระแบบนี้เล่นหาประมาณนี้ผมจะยกตัวอย่างตั้งแต่พระหลักร้อยถึงพระหลักล้านถ้าผมได้ซื้อแบบไหนก็จะมายกตัวอย่างแบบนั้นนะครับว่าราคาประมาณไหนก็แล้วกันนะครับก็จะมายกตัวอย่างให้พวกพี่ๆทราบนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างพระเครื่อง20รายการนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระบ้านทั่วไทยแล้วก็ช่อง YouTube โอสถีบ FC TikTok พระบ้านทั่วไทย FC ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมโอสถีบจากเพจพระบ้านทั่วไทยสถีบครับสวัสดีครับ